มาแล้วครับ นะฮะพี่สื่อมวลชนรอตรงนั้นเลยครับแป๊บเดียวเดี๋ยวกลับไปนะครับ
แป๊บเดียวเท่านั้นค่ะ
นะฮะ
เชิญเลยค่ะ
เอาละครับ และแน่นอนครับนี่คือบรรยากาศของการฉลองนะครับวันเกิดครบรอบ 7 ปีของ Kazz Magazine นั่นเองนะครับผมและเค้กแบบนี้มา
Magazine
บนเวทีมีทั้งศิลปินดารานะครับช่วยกันครับเพลงนี้
ร้องเพลงร่วมกันเลยนะคะ
ได้ครับพร้อมแล้ว1 2 3
Happy birthday to you.
To you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to พี่สาวพี่สาวครับพี่สาวครับ เย้
Happy birthday
Happy birthday Kazz Magazine
7 ขวบแล้ว
นะฮะตอนนี้ครบบนเวทีขอถ่ายรูปรวมอีกครั้งหนึ่งนะครับบนเวทีนะครับผมครบแล้วนะฮะ
ค่ะ
ได้เลยนะครับผมนะฮะ ครับผม หัวเขาสูงอยู่แล้วนะฮะ
เดี๋ยวบีบเฟรมกันนิดนึงนะคะเดี๋ยวจะตกเฟรมกันชิดค่ะชิดค่ะชิดในค่ะ
ชิดเข้ามาครับชิดเข้ามา
อุ้ยอุ้ย
ในขณะที่เราถ่ายภาพกันนะครับย้ำนะฮะศิลปินทุกๆท่านที่หยอดชื่อไว้อย่าเพิ่งไปไหนนะ
ใช่แล้วรางวัลใหญ่ของเรายังรออยู่
ยังเหลือตั๋วเครื่องบินนะครับเอเชียแล้วก็รวมถึงนะฮะ รถจักรยานยนต์ยามาฮ่าฟีโน่ด้วยแน่นะฮะ
ยามาฮ่าฟีโน
แต่แน่นอนยังไม่กลับไปไหนแล้วครับยังต้องเปิดโอกาสให้พี่สื่อมวลชนนะได้สัมภาษณ์ก่อนนะครับนะทุกท่านเลยนะครับวันนี้นะฮะขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนจากทุกแขนงเลยนะครับที่ให้เกียรติพวกเราในวันนี้และนี่คือการครบรอบ
ค่ะ
7 ปีของ Kazz Magazine ปรบมือให้พวกเราด้วย ขอบพระคุณศิลปินทุกท่านบนเวทีครับขอบพระคุณมากๆครับขอบพระคุณมากๆครับขอบพระคุณมากๆนะฮะ
ขอบคุณทุกคนด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนมากที่มาร่วมงานของเราในวันนี้นะคะ
อย่าเพิ่งกลับไปไหนพี่พูดได้คำเดียว <laughs> ทุกคนมีโอกาส ขอบคุณด้วยนะโอ้คริสโนวาปีนี้เหนื่อยนะเหนื่อย <laughs> นะครับรับรางวัลกันเหนื่อยเลยเยี่ยมมากๆงานคุณเยี่ยมมากๆครับในปีนี้